อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์สุดเข้มข้นเรื่องนี้กัน เล่ห์รักวังต้องห้าม ที่ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยค่ะทุกคนว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นถึงจะมียาวๆถึง 70 ตอนนะ ก็บอกเลยว่าไม่มีความเหนื่อยหรือว่าเบื่อในการดูเลย มีแต่คำว่ามาค่ะ ตอนต่อไปมาค่ะยังไหวอยู่ จะไปสุดที่ตรงไหนสนุกมันมากชิงไหวชิงพริบกันสุดๆที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็บอกเล่าเรื่องราวของเว่ยอิงลั่วสาวน้อยสุดแกร่งวัย 15 ปี ที่เพื่อจะตามหาความจริงเรื่องการตายของพี่สาว ที่นางเอกเชื่อว่าถูกฆาตกรรมแน่ๆ ด้วยการเข้ามาเป็นนางรับใช้ฝ่ายเย็บปักในวัง ที่ใครจะล่วงรู้ล่ะคะว่าการสืบหาความจริงเรื่องพี่นั้นไม่ง่ายเลยเพราะแค่จะใช้ชีวิตให้ผ่านไปแต่ละวันก็ยากเอาการ ด้วยความที่นางเอกนั้นค่ะมีฝีมือเย็บปักดี ก็เลยเป็นที่อิจฉานะ มักจะโดนกลั่นแกล้งสารพัดที่แบบกะเอากันถึงตายเลยทีเดียว แต่ว่าโชคยังดีค่ะที่มีความเฉลียวฉลาดก็เลยรอดวิกฤตเฉียดตายมาได้ตลอด ใดๆก็คือเอาเธอไม่ลงจริงๆอิงลั่ว จนวันหนึ่งค่ะความเก่งความฉลาดมีไหวพริบของนางเอกนั้นนะก็ไปเข้าตาฮองเฮา ฮองเฮาค่ะก็เลยย้ายนางเอกมาอยู่ที่ตำหนัก ซึ่งก็ประจวบกับที่นางเอกนั้นอยากจะมาตีซีน้องชายสุดหล่อของฮองเฮาอยู่แล้วทุกคน อย่างฟู่ฉางฟู่เหิง องครักษ์หนุ่มผู้สุขุมแสนเท่ที่นางรับใช้ทั่วทั้งวันนั้นต่างหลงรักอยู่พอดี
องครักษ์ฟู่ฉาข้าเห็นองครักษ์ฟู่ฉาแล้วข้าเห็นแล้ว
องครักษ์ฟู่ฉา
ฟู่ฉาฟู่เหิง น้องชายแท้ๆของฮองเฮาที่เก่งทั้งบุญและบูเป็นเชื้อพระวงศ์อ๋อ
ไปส่งเสื้อผ้าได้หรือยัง
อิงลั่วรอก่อนข้าปวดเบ้าจะช่วยข้าหน่อยนะ
เพราะนางเอกได้ล่วงรู้มาค่ะว่าหยกที่ติดตัวพี่สาวไปตอนเสียชีวิตนั้นเป็นของฟู่ฉาฟู่เหิงค่ะ งานนี้ค่ะก็ลงล็อกพอดีเลยทุกคน เริ่มขบวนการการแก้แค้นได้ ตีสนิทได้แล้ว เดี๋ยวแผนการแก้แค้นจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะที่แต่ว่าในใจนางเอกก็ตะหงิดตะหงิดอยู่นิดนึงนะทุกคนว่าจะใช่ฟู่ฉาฟู่เหิงไหมที่เป็นคนทำแล้วตัวนางเอกอิงลั่วนั้นก็ไม่ได้เป็นคนเลวนิสัยไม่ดีขนาดนั้นค่ะ การจะแก้แค้นให้ถึงตายเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ทำกันง่ายๆค่ะทุกคน นางเอกนะคะก็เลยแก้แค้นอารมณ์เหมือนกลั่นแกล้งเบาๆไปก่อนค่ะ แล้วค่อยยกระดับเพิ่มเลเวลไป ที่เมื่อวันเวลาผ่านไปค่ะ การจะกลั่นแกล้งการจะแก้แค้นกลับกลายเป็นว่ายิ่งสนิทสนมกับฟู่ฉาฟู่เหิงขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งฟู่เหิงค่ะจับไต่ได้นะคะ จึงได้เปิดอกคุยกันนะ แล้วก็ได้รับรู้ว่าฟู่เหิงนั้นไม่ได้ทำร้ายพี่สาวแต่อย่างใด และจะทำการช่วยเหลือนางเอกนะคะในการตามหาความจริงเรื่องนี้ด้วยใดๆก็คือแวะเวียนไปตีสนิทเขาไปอ่อยเขาเบาๆนั่นแหละทุกคนทีนี้เขาเลยให้ใจกลับมาด้วยค่ะมันก็เลยจะมีความแบบนุบนิบมุ้งมิ้งดีกับใจมากความรักของข้าหลวงกับองครักษ์ได้บังเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน
ดูท่าทางแล้ว หัวใจเจ้าอาหมัน แทบตายได้ยินหมดแล้ว
แต่ชีวิตในวังหลวงก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคิดไปซะหมดทุกคน
ฉะนั้นเจ้าก็ควรไปกราบทูลฮองเฮาว่านางมาจากไหนก็ให้กลับไปที่นั่น
พอย้ายมาอยู่ตำหนักฮองเฮาค่ะคิดว่าจะสบายแล้วเนาะปรากฏว่าคนรับใช้เก่าของฮองเฮาเขาก็ไม่ค่อยชอบเราค่ะเพราะเรามาได้แป๊บเดียวก็เป็นที่โปรดปรานเลยมีการกลั่นแกล้งกันอยู่เบาๆสนมคนอื่นก็ไม่ชอบเราอีกเพราะเรานั้นคอยดูแลปกป้องฮองเฮาเป็นอย่างดีออกหน้าช่วยเหลือคนอื่น
องครักษ์ฟู่ฉามาเยี่ยมฮองเฮาเป็นประจำ หากข้าเป็นฝ่ายพูดคุยกับอิงลั่วก่อน ก็จะให้อิงลั่วทำเป็นหูหนวกตาบอดเหรอ เจ้าทำเกินไปแล้วนะ
สนมคนนึงก็หน้าร้ายหน้าเหวี่ยงมาแต่ไกล10 เมตรก็ยังเห็นค่ะว่าเขาไม่ชอบเราแน่ๆมีความค่าได้ค่าหยิ่งมากบ้านรวยพ่อเป็นขุนนางยศสูงอีกคนก็ไม่หวังใฝ่สูงอะไรรู้วิชาหมอฉลาดชอบช่วยเหลือฮองเฮาแกล้งป่วยตลอดเวลาฮ่องเต้เรียกหาเพราะว่าใจนั้นฝักใฝ่อยู่ที่บุรุษอื่น อีกคนก็ไม่ค่อยพูดใจดีสร้างบารมีกับข้าทาสบริวารไปทั่วทั้งวังปูทางสร้างอนาคตให้ตัวเองที่เหลือก็มีทั้งชิงดีชิงเด่นใส่ร้ายป้ายสีจับได้บ้างไม่ได้บ้างอยากเป็นที่โปรดปรานด้วยกันทั้งนั้น
ก็มีหน้าตา
วังหลวงนั้น
เช่นนี้
ร้ายจริงๆค่ะทุกคน
ทรงไม่พอพระทัย
ชีวิตอิงลั่วก็คือเฉียดตายหลายครั้งมากทุกคนแต่ก็ยังดีมีฮองเฮาคอยคุ้มกะลาหัวแต่จะคุ้มได้นานแค่ไหนกันล่ะด้วยนิสัยความยอมหักไม่ยอมงอของนางเอกพร้อมๆกับเริ่มค่อยๆนะคะเป็นบุคคลที่มักจะอยู่ในใจและห้วงความทรงจำของฮ่องเต้อยู่เสมอฮ่องเต้ก็คือทั้งเกลียดทั้งหมั่นไส้ทั้งอยากจะเอาชนะความรู้สึกปนเปกันไปหมดจนเหมือนจะเป็นอาการตกหลุมรัก ที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันค่ะว่าอิงลั่วจะตามหาความจริงเรื่องพี่สาวได้หรือไม่ฟู่เหิงจะช่วยอะไรได้บ้างฮองเฮาผู้เป็นดั่งแม่และพี่สาวจู่ๆก็จากไปใครแอบลอบทำลายฮองเฮากันนะ ฮองเต้ที่บอกไม่ชอบขี้หน้าเราแต่ก็อยากมาเจอเราบ่อยๆมันดูเหมือนมีซัมติงมีอะไรบางอย่างจะพาไปเป็นสนมเหรอ ไม่เป็นกันง่ายๆหรอกเด้อฮองเต้ไปตามต่อด้วยกันค่ะทุกคน และถ้าเพื่อนๆคนไหนค่ะยังรู้สึกไม่เต็มอิ่มกับซีรีส์เรื่องนี้เหมือน Porlyreview นะต้องไปตามต่อกันที่เล่ห์รักวังต้องห้ามตอนเจ้าหญิงผจญภัยเลยค่ะทุกคนนักแสดงชุดเดิมเพิ่มเติมคือรุ่นลูกนะยังเข้มข้นยังแบบว่าสนุกเหมือนเดิมค่ะโดยที่ตัวเรื่องเนี่ยฮ่องเต้กับอิงลั่วนะก็จะโผล่มาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องราวขององค์หญิงเจ็ด องค์หญิงสุดสวยแสนหยิ่งโมโหร้าย องค์หญิงเจ้าหัวค่ะ กับเรื่องราวการมั่นที่วางตัวไว้แล้วกับล่าหวังตัวเอ๋อจี้ค่ะ องค์ชายจากมองโกที่ปฏิเสธการมั่นกับองค์หญิงในครั้งนี้นะทำให้เจ้าหัวค่ะโมโหเป็นอย่างมากอยากจะเอาชนะคู่มั่นให้จงได้ฟู่คังอันค่ะ องครักษ์หนุ่มลูกชายฟู่เหิงนะ จึงได้อาสามาช่วย train วิธีพิชิตใจคู่มั่นให้กับเจ้าหัว ที่ก็มาพร้อมกับความแค้นที่มีต่ออิงลั่วค่ะทำแม่ไม่ได้ทำลูกละกันประมาณนั้น และในขณะเดียวกันนั้นเองค่ะ ก็มีคู่แข่งความรักปรากฏตัวขึ้น ก็คือองค์หญิงซือหวานนะคะ องค์หญิงที่เติบโตมาด้วยกัน แต่ไม่ถูกกันเอาซะเลยมีความรู้ไส้รู้พุงกันอยู่เบาๆ ที่เรื่องราวความรักวุ่นๆครั้งนี้จะจบลงอย่างไร จะแสบจะร้ายจะแยบยลแค่ไหนตามไปดูกันต่อด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากจะสานฝันความรักของอิงลั่วและฟู่เหิงทุกคน แวะไปดูเรื่องนี้กันเลยตำรับรักราชวงศ์หมิงค่ะ ฟินสมใจแน่นอนที่ตัวเรื่องนั้นบอกเล่าเรื่องราวชวนหิวของเหยาจือจินนะคะ หญิงสาวที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ามาเป็นนางในประจำห้องเครื่องในวังหลวงค่ะ และบังเอิญได้พบรักกับองค์ชายจูจานจีนะคะหลานสุดที่รักของฮองเต ที่ขอบอกเลยว่า อย่าดูเรื่องนี้ตอนกลางคืนทุกคนมันจะหิวเอาอาหารน่าทานทั้งนั้นเลย ที่ Porlyreview ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porlyreview ด้วยสำหรับวันนี้ขอไปเข้าวังหลวงต่อก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย